มีอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือจะมาหาพี่ตูนดีใจดีใจ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่สู้ชีวิตมากค่ะร้อนก็ร้อนพากเสียงก็พาก
Y'all, I be calling plays from a plane while I'm off court. But we ain't the same. You a lame, I'm a mob star.
นักกีฬาทีม ยู เอ ของเรามาด้วยชุดสีขาวนะครับ และเซเลบมาด้วยชุดสีเหลืองนะครับ
วิ่งไปเลยคู่เอาแล้ว เจเจขึ้นไป
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเบสแจ๊บค่ะ ตอนนี้อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ อยู่ที่งาน ยู เอ ห้าคูณห้า Thailand สองพันยี่สิบสี่ เบสรอมาปีหนึ่งเลยเพื่อมางานนี้ เพราะว่าปีแล้วมาสนุกมาก ปีนี้ก็มาเช่นกันค่ะ ให้ทายอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ สี่สิบ องศาท่านผู้ชม งานมี สอง วันนะ วันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ เรามาวันสุดท้ายพอดี เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไร แต่ตอนนี้ไปหาของกินก่อน เพราะว่าหิวมาก จุดแรกเลยจุดแรกเลยหุยเขาทำเป็นไฟด้วยว่ะตอนคืนหน้าสวย ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะกินข้าวกินอะไรเออเรามานั่งตรงนี้ก็ได้เมื่อกี้เราไปนั่งตรงนู้นทำไมก็ไม่รู้ อู้เบาะ เขาเรียกว่าเบาะอุ่น ทดสอบความแม่น
ไป
อ่า อุ้ยอ้าว
<laughs> เออ
มันยากกว่าที่คิด
เออ
มีน้องรู้จัก JAB Studio นะคะ
น้องยังทำหน้างงๆอยู่เลยเบสเลี้ยงโชว์หน่อยครับเลี้ยงโชว์หน่อยครับนี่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  นี่
และนี่คือบูธเคอรี่นะคะ จะมีรองเท้าตัวอย่างของเคอรี่หลาย ๆ อันมาให้ดูเคอรี่สิบเอ็ดนะคะ Future Curry นี่เคอรี่สิบเอ็ด Dub Nation Curry สิบเอ็ด Championship Mindset ทองใส สวยดี อันนี้ Curry Girl Dad สีสวยมากเลยนะ เอ้ย อันนี้เคอรี่สิบเอ็ด Bruce Lee Fly ว่ะพี่ ชื่อรุ่นเขาคือเป็นเคอรี่หน้าครึ่งหนึ่งบรูซลีครึ่งหนึ่งเลยตอนโปรโมทอะเท่เท่เท่อันนี้ พี่พิงไปเล่นบาสนี่น่าจะซื้อคู่นี้เลย
Days at the beach, family buzzing in my air like a bee. Maybe you could chill. All this stuff I have up in my head, I just wanna do. Maybe if you come, then you can hang. You can meet the crew. We could even chill out at
ดีใจเหมือนกันนะที่มี backdrop ที่ไม่ใช่แค่เคอรี่แล้ว อันนี้คือนักบาสทีมชาติไทยเลย พี่เออพี่อาร์มอยู่นี่เต้เต้
เบส ทุกคนน้องเบสหมด
เออว่ะเราไปเรียกพี่หมดเลย ทุกคนน่าจะน้องเราหมดเลย นี่ก็แก่แล้ว Under Armour ให้ความสำคัญกับนักบาสทีมชาติไทยนะคะ อยากรู้จักกับเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายบาสเนี่ยช่วยทำข้อมูลพี่ๆนักบาสทีมชาติไทยให้หน่อยค่ะ หนูอยากรู้เหมือนกันหาข้อมูลยากมาก เออ ที่สำคัญมีตลาดด้วยตลาดขายของนะคะ มันจะมีรองเท้ามีเครื่องประดับมีเสื้อผ้า มีรูปด้วยเมื่อกี้เห็นรูปอยู่มาดูกันอ๋อเป็นจิ๊กซอว์อยากได้ โอ้มีมีของเล่นด้วย
มี Funko Pop
มี Funko Pop นะคะเลบรอนเจมส์อ๋อ Space Jam อันนี้
เฮ้ยบาร์
มีเดนนิสโรดแมนในเวอร์ชั่นผู้หญิงด้วย
บาร์บี้รถแมน
Collection Edition ของเดนนิสโรดแมน Wedding Day
คุณพระ
เดนนิสโรดแมนแต่งชุดแบบนี้จริงๆนะ แกแต่งหลายรูปแบบเลย
งั้นแต่งงานเขาแต่งเป็นผู้หญิงแล้วแฟนเขาแต่งเป็นผู้ชาย
หรอ
เอออย่าบอกนะว่า figure รอดแมนตัวแรกในชีวิตจะเป็นชุดแต่งงาน
<laughs> อันนี้ขวัญใจเบสเหมือนกันจามอแลนเออของ Funko Pop ว่ะเบสเพิ่งเคยเห็น Funko Pop ทำสเกลนี้นะ
อืม
สวัสดีครับพี่เบส
อ้าวสวัสดี
พี่อ้างไม่มาเหรอ
รู้จักด้วยเหรอสวัสดีค่ะ
รู้จักรู้จัก เป็น channel ร้านของเล่นที่เล่นบาสได้นิดหน่อย
วันนี้วันนี้มางานกัน
ใช่ผม
ถ่ายด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเขาให้มาถ่าย ช่อง Just One Hope นะครับทำเกี่ยวกับบาส one on one แล้วก็พวกบอกเที่ยวต่างประเทศเล่นบาสอะไรเงี้ย
อ้าว
ว้าวพี่เคยไปดูที่สนาม เอ็น บี เอ จริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ผมส่วนใหญ่ผมอยู่แถวแบบญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรเงี้ยแบบส่วนใหญ่อยู่แถวนี้
อ๋อ
แต่อนาคตก็มีแผนแบบไปอเมริกาก็เป็นแบบเล่นบาสแบบ make friend เจอไม่รู้จักคุยพูดคุยภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันจะมีแบบคนที่เจอทุกปีอะไรเงี้ยเขาก็จะพาเราไปเล่น แบบเกาหลี
อ๋อ
ญี่ปุ่น
ขอบคุณนะคะ
ยินดีที่รู้จักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดูช่องนะคะ
สวัสดีครับ
อยากได้เสื้อไอเด็กใหม่โทนี่คูโคช <laughs> ที่จอแดนแบบว่ารับน้องแบบเข้ามาในทีมกูโดนแน่ <laughs> ใน The Last Dance เนี่ยลองไปดูนะเออใช่ทีมนี้แหละที่ได้แชมป์หลายสมัยเลยมีแชคคิวโอนิลด้วยนะนี่ไซส์เบสเลยเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบค่ะ แชค
สวัสดีครับ
โอ้มีอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือจะมาหาพี่ตูนดีใจดีใจ
สวัสดีครับ โอ้ยนี่เขาเขาเขาเฝ้ารอเลย
ใช่รอปีหนึ่ง หนูว่าดูพี่ก่อนนอนทุกคืนเลย
ขนลุกดีใจที่ได้เจอพี่ก็แอบเข้าไปช่องคอนเทนต์น้องบ่อยมากเลยนะตอนเนี้ย
จริงๆ จริงเหรอ
ครั้งสุดท้ายที่เราประมูล
เออไป follow เราเรียบร้อย
อ่า
ยานเจสไปลาสกัน
อ๋ออันนี้เขา
อ่า
อ้าวนี่ก็รู้จักกัน
ไม่อันนี้เขาก็สายของเล่นเหมือนกันด้วยนะคะอุตส่าห์ช่วยมามาช่วยทำกับยูเอทำคอนเทนต์
พี่ได้ปะ
โอ้ยหนูหนูอยากให้คนต่างจังหวัดได้ดูบ้างอะไรเงี้ย
ด้วย ใช่พี่ก็เหมือนกันพี่ก็ต้องแบบเมื่อกี้แวบมา
สวัสดีค่ะพี่ตูนพี่เอ
สวัสดีครับ
Twenty Three Mania นะคะช่องที่คนรักบาสต้องดูอ่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ตูนพี่เอวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามานำการพากย์นะครับ สนามหนึ่งทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่เมื่อวานละ
ใช่
คอแห้งน่าดูเลย
เออสนุกแต่ว่าสนุกมากๆเลยค่ะดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มารับงานนี้ค่ะเราได้แบบมาเจอนักบาสในเมืองไทยเนี่ยแล้วน้องๆแต่ละคนนะคะตั้งใจมากๆเลยเราเห็นความตั้งใจแล้วเราแบบดีใจและ happy มากๆ
สนุกมากครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีกิจกรรมอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงสามการยัดห่วง
อ๋อ
รุ่นเยาวชน
เออ
สิบหกถึงยี่สิบสี่ รุ่นทั่วไปวันนี้อัดแน่นจริงๆฮะ
และที่ชอบมากที่สุดค่ะคือมินิคอนเสิร์ตตอนกลางคืนช่วงเย็นช่วงหกโมงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดแบบเป็นเวทีมินิคอนเสิร์ตแบบสุดยอดมากๆ ยู เอ ตั้งใจจัดให้กับแฟนบาสชาวไทยจริงๆอ่ะ
วันนี้พี่สู้ชีวิตมากค่ะร้อนก็ร้อน
เออ
พากเสียงก็พากทำข่าวได้ก็ต้องไปทำเดี๋ยวหนูอยากถามคำถามแบบเรื่อยเปื่อย
ยอดครับ
ได้เลยได้เลย
ในฐานะที่แบบว่าพี่รายงานข่าวมาตั้งหลายหลายปีสิบปีเนี่ยหนูขอชื่อนักบาสที่แบบอ่านยากเข้าใจยากแล้วแบบอ่านผิดอ่านถูกกันอยู่เรื่อยเลย
อ๋อ ให้ให้พี่เอดีกว่า
ยานิส อันเทเตคุมโป
เออโอเค
ใช่ใช่
คาวายเลียวนาร์ดหรือเลียวเนิร์ด
เออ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 
ถูกไหม ชื่อทีมได้ไหม Washington Wizards
วิสุท
เออ
หรือว่า Wizard ชอบเรียกกันผิด
อ่า
เวลาทางบ้านเขาจะออกเสียงอีกแบบ
อ่าฮะ แล้วก็ The White Pow
แต่ White Pow บางคนอาจจะออกเป็น Powell
เออเป็น
แต่จริงๆทางบ้านเขาจะออกว่า
The White
The White Pow
อาบเลนเชนกุล
อ๋อ
อ๋ออัลฟาเลนเชนกุล
อ๋อแล้วก็มีอีกคนนึงของ
อ่านี่นี่นี่ทีเด็ดเลย Miami Heat Miami Heat
ของของของ Warrior Miami Heat ด้วยอะ
rookie ไฮเม่ฮาเคสจูเนียอันนี้อ่านชื่อผิดกันเยอะมาก
ฮาเกสจูเนียร์
ไอเม่ฮาเทส
อ่าฮะ
ไฮเม่ฮาเคสจูเนีย
จูนี่ที่มีหนวด
แล้วก็ ใช่ใช่ที่ที่มาแรง
ใช่ครับ rookie
เท่ๆเลย
มาก
ทำผมยาวๆอยู่
แล้วก็ของ Warrior ด้วย rookie อีกคนนึงที่ชอบอ่านชื่อกันผิด
อ๋อแบรนดอนโพเชมสกี้ใช่ครับ
เออ
โอ้ยากจริง
แบรนดอนโพเชมสกี้
เป็นเพราะว่าอาจจะเขียนไม่ตรงกับคำอ่านนะ
ใช่
คนนึงพี่หนูถามอะไรเชลกิลเซ็กอเล็กซานเดอร์อะไรอะ
อ๋อ
เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์
จะเรียกยากนิดหนึ่งเชกิลเจียสอเล็กซานเดอร์
เอส จี เอง่ายกว่า
ใช่
โอเค เอส จี เอ ดีกว่า
แต่มีเทคนิคนะฮะ เวลาใครอยากจะรู้ว่าชื่อออกเสียงไงนะไปดูการ draft ใส่ชื่อเขาเข้าไปก่อนแล้วกด เอ็น บี เอ draft แล้วเดี๋ยวดูอดัมซิลเวอร์พูด อันนั้นคือเสียงที่ถูกต้องที่สุด
อ๋อ
นี่คือเทคนิคเลยฮะ
อ่า
และอีกเทคนิคหนึ่งค่ะอยากจะดูถูกแล้วอยากจะออกเสียงโหดคือดูช่อง Twenty Three Media
ถูกต้องนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ติดตามช่องพี่ๆเขาด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ก็เอฟของ
อ่าสายของเล่นเหมือนกัน
ใส่ของเล่นเหมือนกันครับ
สายของเล่นเหมือนกัน
เฮ้ยสนุก
ล่าสุดเอฟ อะไรไปนะครับ
โอ้โห ล่าสุดเอา บิดเวย์
อ่า
ไอตัววอทอนไป อ่า โอ้ไม่ได้บิดแล้วช่วงนี้
โอเค
แล้วช่วงนี้อ่ะ
ซื้อทุกวัน
ทุกวัน
ซื้อทุกวัน
โอ้โหเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวค่อยมาคุยเดี๋ยวค่อยมาคุยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, let your squeeze out, squeeze, keep that indoors when we're throwing down. Oversized jumping with her underwear out.
สวัสดีค่ะนี่บูธอะไรคะ
เป็นกระโดดวัดใจครับผม
วัดใจ
ใช่ว่าได้สูงเท่าไหร่สองเมตรหกสิบครับ
โอ้
เอา
ใครจะกระโดดถึง
ไม่ต้องพูดมาก
มา
เอาหมวกมานี่
โอ๊ยเท่าไหร่
สามเซนสี่
นี่คือแปลว่าได้ห้าเซนเหรอมาขออีก หนึ่งสอง
สูงกว่าเดิมไหมครับผมได้เจ็ด
เจ็ดเซน อุ้ยสูงสูงสูง
โอ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
ไม่ใช่แล้วอ่ะ เรากระจอกเกินไป
เขานักบาสไง
โอ้โหสองเมตรแปดนะ โอ้โห สุดแล้วโอ้โห โอ้โหเลยอีกแม่เจ้าสอบถามนะคะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อแอลฟาครับ
อัลฟานะคะปัจจุบันเรียนอยู่ที่
เรียนเพิ่งจบม หกสายจุฬาครับ
โอ้จบม หกสาธิตจุฬาเก่งมากเลยอะโดดสูงมากเดี๋ยวรอเชียร์น้องน้องเนอะน่าจะน้องแหละอายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดครับ
โอ้น้องกว่ายี่สิบกับสามสิบปีอ่ะ
เกือบรอบหนึ่ง
เกิน
โอเคเดี๋ยวรอเชียร์สามแต้มนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล็กครับ
พี่เล็กเมื่อปีที่แล้วหนูเคยเจอพี่ แล้วพี่ก็กำลังเพ้นอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอ
แล้ววันนี้พี่มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้ก็มาเป็น customize ครับ เป็น paint รองเท้า paint เสื้อผ้าฟรีให้บริการในงาน
ฮะ
ใช่ฟรีเลยครับใช่ครับ
ฟรีเลยเหรอ เฮ้ย
โอ้ขอให้เจริญเจริญ
<laughs> ขอให้เจริญเจริญนะคะ ทุกท่านทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะอ่าติดตามพี่ได้ที่เพจไหนนะคะ
ไอ จี หรือว่า Facebook นะครับ ชื่อ Custom It Thailand
Custom It Thailand นะ
ใช่
อ่า อันนี้คืออะไรคะ เป็นที่รีดเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นตัวสกรีน
โอ้
ฟรี
ฟรีฟรี สกินให้ฟรีด้วยโอ้มาร่วมงานก็สกินได้เลย เออ รีดหมวกเลยดีกว่า ได้ไหมคะ อุ้ยเย่เสร็จแล้วนี่พี่เขาทำให้ น่ารักมากเลย เป็นการบอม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 นะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ใจดีจังเลย
น้ำใจร้านน้ำอากาศมันร้อนใช่ไหมแล้วน้ำแข็งมันหมดเหลือแต่น้ำเย็นอุ่นๆเลยไปขอน้ำแข็งเขาเติมให้ใหม่ เติมน้ำแข็งให้ใหม่เต็มแก้วเลย
I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the best of my whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to no end. That's the stuff that I love, la, la da da da.
การแข่ง Three Point Contest อย่างกับของ All Star ใน เอ็น บี เอ เลย
เต้เต้บอกว่านี่ตื่นเต้นกว่าเล่นทีมชาติอีกนะ ตะกี้คุยกันข้างนอก เอ้ามานี่บอลลง ปล่อย follow through สวยมาก ดูมือ ดูมือ ดู follow through ครับ การยิงที่สวยเหลือเกิน ดู สุด เอาแหลกนี้ไกลมากอ่ะ เกือบ ต่อไปครับ โหดูมุมนี้นี่ปล่อยบอลสวยมาก ดู follow through ตรงเป๊ะ ต่อไปครับ โอ้โห ดู follow through นี่ ลูกโบนัส โบนัสสามคะแนนไกลมาก ต่อไป เอาละครับ นี่ เน้น เน้นมาก โอ้โห เครื่องเริ่มติด โอ้โห สามลูกติดสี่ลูกติด โอ้โห เกือบ โอ้โห เอาแล้ว โอ้ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมาเป็น top score สิบแปด นี่แม่นจริงๆ ไม่ได้วอร์มไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงใส่เอาใส่เอาเลย พร้อมโอ้โหนี่จับได้ดี
โอ้โห
สองลูกติด
สาม
โอ้โหไหลออกมา อันนี้
สามโอ้ยเอาดิเอาดิ
แล้วอ่ะ ถนัด
สอง
หก
โอ้ยจะได้อุ้ย
ยิงทิ้ง
ยิงทิ้งทิ้ง
แม่นจริงๆคนนี้
เอาเรื่อง
ใส่อย่างเดียวเลย
สามสิบแปดนาทีค่ะเวลาดีด้วยนะ
เอา
โอ้โห
ง่ายนะ
โอ้โหแรงโคตรดี
สิบห้าแล้ว โยนทิ้งทีเกือบลง โอ้โหคนนี้สมแล้วครับที่เข้ามาเป็นอันดับสองนะ สิบหก
โอ้ยอย่างเยอะ
โอ้โห
เอาเรื่องเอาเรื่อง
กำลังจะมีโอกาส
สิบวินาทีสุดท้ายอ่ะ
โอ้โหตอนนี้แต้มเท่ากับเต้เต้เลยครับ
โอ้ยแต้มเข้าแต่ทีมชาติ
แม่
โอ้ยเสียดายโอ้ยเอาเรื่อง
เอาแล้วแล้ว
I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Got it. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Drip way too lit. Who gon' check? You can't tell me none. No. Boss mode in effect, and my money long. If you ain't talking money, don't talk to me. Uh, I be over here where the bosses be. Uh, pockets on thick, cause I eat my greens. Uh, way too hot, three.
ปั๊มขาคู่โอ้โห เปลี่ยนมาเป็น เอียงตัวยัดแบบนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยทำอะไรเนี่ยโอ้ย
I'm not catching fades anymore. Gotta keep my hands clean when they come for the ball. Keep it smooth like a dawn, making moves in the dark. Cause I learned how to swim in the pool full of sharks. Now they coaches, cause they can't read all his motions. How the kid never switch codes, but he code switch focus. Staring down your team with a frozen ice cold look that can end the summer solstice. Cause I'm more like the top dog. Keep on running game and the gang will accost y'all. I be calling plays from a plane while I'm off court. But we ain't the same, you a lame, I'm a mob star. Top dog, top flow, boss mode, I'm the kingpin.
หนักคือลูกนี้กรรมการบอกว่าหนักด้วยพลาดไม่เยอะลูกนี้พี่อาร์มประทับใจตรงไหนฮะ
They know I'm a dog and a beast, man. Yeah, I keep the peace with a peace, man.
พี่อาร์มบอก ลูกนี้ยากมากประทับ ใจมาก
I ain't got no time for a peace, man. Why would I respond to a pawn? I'm the treating. If you never had, then they'll give you a reason. Better watch your tone, lose your base when you speaking. Underneath the mask is the wrath of a. Cause when you learn how to smile in their face, then go cutthroat. Then they wanna call you a con when the blood cold. I remember starving while y'all had a truckload. Now I'm with the mob, with the call and the
นักกีฬาทีม ยู เอ ของเรามาด้วยชุดสีขาวนะครับและสเลปมาด้วยชุดสีเหลืองนะครับ
ขอบคุณแฟนค นะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาอย่างเนืองแน่น Under Armour Arena เลยค่ะ
เชียร์ใครเชียร์ใคร
ทีมเต้เต้กับน้องนีโอนะ
เชียร์ Under Armour เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพ
ครับโอ้โหทั้งคู่เลย
แบรนด์ที่น่าเชื่อถือสนับสนุนบาสเกตบอลไทย
การ
Under Armour น่าทำ figure สักตัวนะแล้วก็มาติดต่อเรา
ให้นักกีฬานั่งก่อนนะครับ
ยังไงดีคะกรรมการ
เป็นแบบ Under Armour Man อ่ะเหมือน Pepsi Man อ่ะแต่เป็น Under Armour อ่ะ
เอ้ยเอาดิ
เออ Exclusive Thailand อะไรอย่างเงี้ยนึกหน้าตาออกเลยอ่ะ
ไหลหนอนก็โดดไม่เก่งไป ไปแล้วเซอร์ไพรส์ โอ้โหลูกแรกพลาดไป บอลอยู่ที่กองใต้แป้นครับเคาะขึ้นมาโยนยาวมาโดนปัดได้พี่หลุยไปแล้ว พี่หลุยเคาะมาให้เซอร์ไพรส์ส่งมาให้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟควงโอ้โห พี่ก๊อฟ โอ้โห น้องเซอร์ไพรส์บอกวิ่งไปเลยพี่เอาแล้ว มาทัน เอเจขึ้นไป โอ้โห น้องเอเจ น้องเอเจ ขึ้นมาโอ้โห พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทสองคะแนน
เอาดิ ติวมา
โยนข้ามมาพี่โบ๊ทอีกทีหนึ่งสองคะแนนหันหลังเลยโอ้โหแล้วดู
โอ้ย
แล้วดูแมจิกครับ ไปแล้วครับตอนนี้ ยู เอ ทีมไปสี่แล้ว น้องเซอร์ไพรส์วาง โอ้โห น้องมาร์ควิ่งจี้ขึ้นมาโอ้โหนี่เลี้ยงดีด้วยหนึ่งสองวางด้วยซ้ายสวยมากโอ้โหคนนี้วางสวยนะมาพี่อาร์มอีกทีหนึ่งครับ กลับมาแมจิกข้ามไปวางโอ้โห ไอ้นีโอ โอ้โห น้องนีโอวางสั้นไปนิดเดียว
ตกใจ
น้องแคทหนึ่งสองวางด้วยขวานิ่มๆอ่า เซเลบทำได้ดีมาก
ใช่มาจริงนะเนี่ยแต่ละคนนะโอ้โหเลยเห็นฟอร์มแล้วเนี่ย
quarter หนึ่ง พักครึ่งนะจะมีโชว์มีโชว์
เฮ้ยแต่อันนี้เขามีโยนโยนตัวนี่หว่า เฮีย
โอ้โหเอาเรื่อง โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเสียวเสียว
เสียงปรบมือให้กับทีมปอมปอมจากมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยครับเก็บทีเด็ดเอาไว้วันนี้ตอนเลื่อนรอบนี้แหละ
สุดยอดเลยจริงๆนะโอ้โห
กล้องใต้แป้น
quarter สองแล้วค่ะ
พี่โบ๊ท น้องลีโอคอจี้ขึ้นมาน้องมาร์คตักมาตรงกลางยังได้อยู่ ก็ มาครับพี่โบ๊ท สองโอ้โห พี่โบ๊ทแม่นจริงๆไรอันอ๋องโยนข้ามมาพี่โบ๊ทอีกแล้วพี่โบ๊ทสองโด่งโอ้โห พี่โบ๊ทโหดมาก
เอาเรื่อง โอ
น้อง้เฟิร์นส่งมาให้น้องลีโอกลับมาน้องเฟิร์นอีกทีนึง
เหลืออีกหกนาที
น้องเฟิร์นกลับมา
สิบสองต่อหกแล้วเออ
น้องมาร์ค นี่ โอ้โห น้องมาร์คเยี่ยมมาก พี่อาร์มโยนบอลมาให้พี่โบ๊ท พี่โบ๊ททิ้งบอลมาให้พี่อาร์มอีกทีหนึ่งพี่อาร์มเคาะหลอก ความนิ่งดูการตวัดส่งมาให้โอ้โห
เอาลงลงลง ลงลง
สุดๆครับนักกีฬาจาก ยู เอ Next โอ้โห พี่ก๊อฟมาพี่หลุยพี่หลุยส่งมาพี่ก๊อฟอีกทีนึงนี่ ดูท่า สุดยอดโอ้โห เสียงเชียร์นี่มาเต็ม สองคะแนน บอกไม่เป็นไรมาหาพี่แมจิกโอ้ยน้องแคท floater เบาๆครับ พี่อาร์มเก็บเคาะหลบไขว้หลังโอ้โหดูความคล่อง
โอ้โห หลบ หลบเก่งมาก
มาครับพี่เต้เต้โอ้โห
ลง
ไม่เหลือ สุดๆมาครับน้องเซอร์ไพรส์ข้ามไปตรงกลางหนึ่งสองวางเยี่ยมมากเอา มาครับโยนมาให้ไรอันอ๋องมาตรงกลาง มาแมจิกสองโอ้โห แน่นอนจริงเอาครับมาเพลสุดท้าย พี่หลุยพี่หลุยยังไงครับ
มาอย่างไว
พี่หลุยถอยมาหาเพื่อน ยิงเองพี่หลุยโอ้โห หล่อเลยพี่หลุย หมดเวลาครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่มาเป็นกำลังใจค่ะแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงาน
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พี่ก้องหนูดูช่องพี่อยู่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
ครับ